สวัสดีครับ
Tôi tôi
สวัสดีนะครับ มาทานอาหารนะครับ วันนี้ อาหารป่านะครับ อันนี้จะเป็น ตำแมงจีซอนนะครับ ใส่มะม่วงนะครับ อ่าใส่มะม่วงนะครับ อันนี้จะเป็น คั่วแมงจีซอนนะครับ
จ้าเดียว มากินแล้วมา
อันนี้จะเป็น ผัดบวบใส่ไข่นะครับ
มากินข้าวตะห้าวบ่นั่น
นี่นะครับ เรียน้อยนะครับกำลังทานกันนะครับ วันนี้ทีมงาน
ทานคุณข้าวคุณแม่
หลายท่านนะครับ ทานข้าวกันนะครับ ตำใส่มะม่วงนี่แซ่บนะครับ ถ้าเอาไปแกงใส่ขี้เห็ดด้วยนะครับเออขี้เหล็กนะครับโอ้สุดยอดนะครับนี่ เอาไปใส่ขี้เหล็กนะครับ อร่อยมากๆนะครับ ดูยายน้อยนะครับยายน้อยกินเป็นไหมยายน้อย
ค่ะ
กินเป็นบ่
เป็น
กินเป็นยา คุณยายน้อยบอกว่าทานเป็นนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตานะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ
โดยขวดโดยโฮนะ
นะครับ หน้าตา มันจีซอนนะครับ เป็นอาหารที่แบบว่ากินได้ ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่งนะครับ ได้ทานครั้งหนึ่ง จะออกออกเฉพาะช่วงหน้า หน้าแล้งนะครับ อ่า ถ้า หน้าฝนไม่ออกนะครับ หน้าฝนจะไม่ออกออกหน้าแล้งนะครับ เอาป้าเด้คือตักตักแกงป้าน้ำ จานตักแกงป้าจอย แกงปลานะครับแกงปลา ต้มยำปลาคังด้วยนะครับวันนี้
สั่งได้เลยนะ
อืม
เอาไว้กันนะห้าไว้ ห้าไว้
อืม นี่จะเป็นต้มยำปลาคังนะครับ เออ เอ้ยมดแดงลอยเต็มเลย
หมดลง
หมดลงแล้วครับหมดลงแล้ว
โดยแนวโดยแนวโฮนี่อังโดยโฮนี่
หมดลงแล้วหมดลงแล้ว มันนี้หมดลงนะครับแกงปลาหมดลงแล้วโอ้ยว่าแกงปลาเซไปได้หมดลงแล้วครับ หมดลงแล้วนะครับตัวนี้ หมดลงแกงปลาแล้วครับ <laughs> เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับกราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาร่วมเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานช้างป่านะครับกราบขอบพระคุณนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ หน้าตา ต้มยำปลาคังของเรานะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ชิมก่อนนะครับ ชิมอร่อยไหม อืม อร่อยอร่อย
ขัดรถ
คุณยายน้อยมองหน้านะครับเวลาชิมนะครับถ้าไม่อร่อยยายน้อยจะไม่ทำให้กินอีกนะครับ มองหน้าเลย <laughs> อืม คุณยายมองหน้าเลยนะครับ เวลาชิมนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้พวกควานก็ขออนุญาตนะครับผมโทรกันแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจะลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวทานข้าวก่อนนะครับกับข้าวหมดนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ เอาไปชิมดูนะครับนี่ แมงจีซอนนะครับ
อันเอ็มก็
อืม
อีกแล้ว
อร่อยอร่อยอืม มีไข่ด้วยยาย
อืม
อืม
ไม่ใส่
อืม
อร่อย
ไข่เต็มท้องนะครับนี่ อืม อืมเกลียวปีพุงเลยวะ ไข่เต็มท้องนะครับแมงจีซอนนะครับ กัดไปมันจะกรุบๆนะครับ
อืม
อืมถ้ามีไข่นะครับกัดมันจะกรอบๆ ครับก็ขออนุญาตลงคลิปแค่เพียงเท่านี้กันนะผม ต้องกล่าวว่าสวัสดีนะครับ